สวัสดีครับ อยู่กับผม Big M Channel Gamer วันนี้จะพาไปหาทัวร์ PUBG ต่างประเทศกันนะครับผม วันนี้เราจะไปดูเซิร์ฟต่างประเทศกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดมากับคลิปวิดีโอแรกนะครับผม ในต่างประเทศครับ เปิดมาเป็นมาสค์ไรเดอร์เดนโอนะครับผม เซ็ตเท่แปลงร่างด้วยครับ นี่ครับเซิร์ฟต่างประเทศเป็นยังไงครับ เปิดมาในแปลงร่างขั้นสุดยอดซะด้วย และคลิปต่อไปครับผม อยู่กับเซิร์ฟต่างประเทศอีกเช่นเคย นี่ไงล่ะ เดินครับ ไม่เน้นร่อนลงครับ เน้นเดินครับ เช็ดเด้าอย่างเท่อะครับ นี่คือคลิปพับจีจากต่างประเทศนะครับผม นี่ขี่มังกรแล้วเป็นไงครับ เดินมาอย่างเท่ เช็ดโด ของไทยนี่เข้าตอนไหนครับผม ของไทยนี่จะเข้าตอนไหนครับ ใครรู้บ้างครับ นี่ครับพีคสุดครับ ที่ GTA เข้ามาในพับจีครับ เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน นี่ยิงแบบไม่เล็งด้วยครับ โคตรแม่นอะทำไปได้ไง โอ้โหเซิร์ฟต่างประเทศ สุดจัด ไอ้เซิร์ฟไหนไม่รู้นะครับ แต่แม่งเอา GTA V มายิงพับจี เช็ดโดอย่างโหด ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม กด sub กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม